4 ครึ่ง 8 เอี่ย มาไอ้มาหาปุ้ย ไอ้ผีบ้าอี นะ เก็บเงินเก็บทองพ่องนะ มันดีก่ะ มันบ่ได้ใผเป๋นตุ๊กข์อะ
แต่
ถ้ารอดมาเป๋นตุ๊กข์แน่ ปากบ่ได้ ไอ้โม่เข้าใส่คออุ่น อ่ะ เอาปอนนี่ก่อนเว้ย ไอ้ ฮับนี่ก่อน
ฮับนี่ก่อนวะ
ฮับบุญก่อน เอากำนี่ เออ นะ ตาเนื้อปูวีนะกะ เอวะสังฆะพุทโธ มังคละสังฆาสา ภาวะสุขทุกภะอิทธิ บาละเสยังหิบะลิบยะยังบุญได้มีปัจจัยมาถวายเป๋นตาน เพื่ออุทิศบุญส่วนกุศลไปหาป้อทวีตี้ล่วงลับไปแล้ว และแหมส่วนนึ่ง อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลผลตานนี้ไปหายังเตวบุตรเตวดาและเจ้ากรรมนายเวร และแหมส่วนนึ่ง อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลผลตานตังหลายไว้ไปตังหน้า ส่วนตั๋วแห่งข้าก็ฮับปัจจัยจากเหลนเฒ่าละหน่อตังหลายแล้ว ก็หื้อได้เป๋นอาภาวะสันตนะอิทธิ อายุยาม อายุเดือน อายุปี๋ หื้อได้ป๊นจากเปียธิอุบาทว์สังพยาธิในตั๋วต๋น กาละสะ หื้อมีปัญญาอิทธิภาวะสุข หื้อป๊นอุปเคราะห์ สันตนะอิทธิ ก็หื้อได้มีอาภาวะสังเป๋นโจค อุปโจค อุปจัย อุปละสังเป๋นร้าย อุทะร้ายเป๋นดี กาละอิทธิ สันตนะอิทธิ พุทธะ ปาระสันตนะอิทธิ สัพพีติโย วิวาสันตุ สันตนะอิทธิ ปาวะสันตสุข สันตจะอัญจนะอิทธิ ปาวะสันตสุข ถ้าเป๋นต๋าย ต๋ายแล้วเนาะ
อย่างเงี้ย
ถามแล้วบ่เยียะหยังสักอย่าง
ปู่ละไอ้นั่นเหรอ เหรอ ตะกี้ก๋องใหญ่อีกก๋องนี่เนาะ แล้วก็
ก๋องใหญ่แวะ ก๋องใหญ่ก๋องนึ่งแล้วก๋องน้อยแวะ
ก๋องน้อยแวะ
เออ ใผมาบ่ได้นี่ อ้าว แม่ ใผมาส่ง เออ ป้ามอนไปไหน โอ้ย ยังบ่มาตวย ยังบ่มาตวย
ก๋องน้อยกี่ก๋องนะปู่
ก๋องน้อยแวะแปด
แปดเนาะ
ลูกปูนมา ป้อเจียงแสนปุ๊บ อีน้อย มึงลุกเมืองนอกมาบ่ได้ อันเล่เล่เล่ บ่ล่าเหมือนแม่แต๊เนี่ยบ่เฮ้ย
เหมือนป้อก้า
มึงน่ะ
เหมือนป้อมากกว่า เหมือนแม่
เหมือนมึงน่ะ ต๋ายไปอะ นี่อยู่เมืองเป้าลง